โกโกวาส้มพร้อมแล้ว สวัสดีจ้า ตู้ไปรษณีย์สีส้ม น้องนาริตะจัง วันนี้มาในขาวส้ม ธีมขาวส้ม สิลงไปจับกล่องสุ่มจักหน่อยพี่น้อง ใส่เกิบให้น้องเด้อ เออ พายกระเป๋าไว้เนี่ย
ไหน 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 มันเปียก
พายกระเป๋าด้วยค่ะ
ไป ใส่รองเท้าก่อนไป
เดี๋ยวพายกระเป๋าก่อน
สะพายกระเป๋าด้วย
อุ้ย ป้าด กระเป๋าคือสวยแท้ ป้าด อยากใส่นำเด้ ขอใส่ได้หน่อยได้ไหม มันสวยมากเลย โอ้โห ไหนเงิน มีเงินไหมนั่นน่ะ มีเงินไหม มีตังค์ไหม มีราหะไหมนะฮะน่ะ เชี่ยละอ่อนป้าเรียนราหะ สวยมาก ขาก็สวยป้าด ขาก็เหมือนกกตาลเลย เอาเกิบมาให้แน่จ้า ขอเกิบเป็นสีแบบ สีแปดๆ เด้อเธอเด้อ บ่สีขาว เอาแบบเท่ๆ เอาเกิบแบบเท่ๆ มันจะล้ม ไม่ใช่เกิบหนู อันนี้ไม่ใช่เกิบหนูค่ะ เกิบพ่อ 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 กล่อง ขวด ขวด ขวดค่ะ
ค่ะ
นั่งลง อิสตุอาลาส ดีๆ นั่งลงดีๆ เอาตีนชิ่นด้วย กระเป๋าไว้ข้างๆ ค่ะ กระเป๋าไว้ข้างๆ ค่ะ โอเค โอ้ย กระเป๋าสะอ่อน กระเป๋าได้สวย กระเป๋าสวยดิ กระเป๋างามจังเลย มันมีอะไรไหม ไม่มี มันหมดแล้ว เขาไปใช้แล้วขวดนะ ไป อือลส ไป อือลส อือลส เอ๊ะก่อน ลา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 
มี
ไม่มีหรอก โอ๊ย ไปก่อนเด้อ จะไม่อะไรหรอก พูดไม่รู้เรื่อง จักอะไรดอก ถือเข้ามา อ้วน ลูกบ่มีส่งในเด้ ส่งในใหม่เนี่ย ไปดูแม่สิ แม่ทำอะไร แม่ไปเอาของเกงในหน่อยเร็ว ขอปิกริตเดี๋ยว ไอ้ตีมีนาเอโอเลยปิกริตไป อือลส โอเค อือลส มา หาแม่ไป ไปหาเอาใส่ส่งในอีกเร็ว มันจะหงายหลัง ส่งในกับบ่ใส่ โอ้
ใส่อยู่ใด
ใส่อยู่บ่
ใส่ ใส่
ใส่ไหม
ใส่ได้ ใส่ได้ ใส่เลย ใส่ได้ ใช่ มีอยู่ไหน
อยู่ไหน
มี
มีอยู่ไหนอ่ะ
มีด้วย
มีอยู่ไหน
เอา ไว้ใส่ละลูก
มีอะไร
เกือบที่รถพ่อหมดแล้ว
มี
ที่ใส่มาดิเป็นเกือบธรรมดา
มีไม่มี มีอะไร เงียบ ไป มี
ต้องทำหนูหลายไปใช้เบิดลูก
มีไหนต้องมีแม่
ใส่ถุงไหนเนี่ย
ใคร
อาใส่กางเกงในก่อน ลุกขึ้นลุกขึ้นอุ้ย ของใครนี่ มันสวยปะนี่บ่ ปาด ใส่อะไรก็สวยปาด ดึงอันนี้ข้างหน้าด้วย
มาเป่า
เป๋า
เป่า
กระเป๋า
เป่า
กระเป๋า
เป่า เป่า
จะ
เป่า
ไปซื้อของ
ตาเขา
ซื้อของ
ตาเขา
ซื้อ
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 ของ
เขา
ที่ ตลาด
ชี
ตลาด
ชี ชี
ซื้อ
ชี
ไปขอตังค์พ่อเลยพ่อจ๋าขอตังค์หน่อย ไปขอตังค์พ่อเร็วเอาใส่กระเป๋าเร็วขอตังค์พ่อเร็วพ่อขอตังค์หน่อยเร็วๆเอาพ่อขอตังค์ไปซื้อนมหน่อยเร็ว
เอาตังค์ไหม ตังค์ในระบัด
จะ
ขอตังค์หน่อยค่ะพ่อ
ตังค์พ่อในระบัด
เอาพ่อขอตังค์หน่อยเร็วๆ พ่อจ๋าหนูขอตังค์นะ
มี
ไม่มีตังค์เลยพ่อขอหน่อยเร็วๆไปตามพ่อในห้องไป ไปเดินตามพ่อไป
นี่ไงตังค์เอาตังค์เนี่ย
จับมือ
เอาใส่ ทุจ้าด้วยทุจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าใส่นี่ใส่เป๋าไว้นี่ใส่เป๋าไว้ ตั้งใส่เป๋าไว้ ว้าว ว้าว มีตังในกระเป๋าด้วย ไปซื้อขนมเด้อ ไปซื้อหม่ำๆเด้อ โอเคไหม ซื้อหม่ำเด้อ
ต้องเอาหนูไปใส่บัตรลูก ต้องเอาสีแดงในรถพ่อ
เป็นเกลือแบบเกลือธรรมดา เอาเกลืออะไรไม่มีสกรูเลยบอกอยู่นี่นี่งานเนี่ย
ผีมันเฮียอยู่ใส่ รู้ไหม ใส่อาดิดาสเนี่ย
แม่ใส่ให้ อิสตูอิสตูอาลัส
แม่ก็ใส่ไปได้แล้ว
เดี๋ยวนี้ใส่ได้บ่นี่มันตีนใหญ่เหรอ
ใส่ได้อยู่ยังใส่ได้อยู่
หอนมาได้ก็ใส่ถุงเท้า ประเทศไทย
เอาใส่รองเท้ามันก็ต้องใส่ถุงเท้าไหม เพื่อป้องกัน
ก็บอกเกือบอันนั้นมาให้เนาะเกือบแบบ เกือบตะไคร่นะ
ก็ใส่อย่าง
มีถุงเท้าด้วยไง ดันเข้าไปเลยฮึบ
เรียบร้อย ชุบนี่สวยมาก ยืนขึ้นค่ะ โอเค
ปาดสวยแท้ปาดมันสีเงินขาบลูกเท่านะ สีเงินบลูกลูกพับพับเอา จะเป็นคือน้องกระตะที่ฉันเลี้ยงอยู่ฟินแลนด์อ้วนนี้เลย แม่ล็อกห้องเลยนะ จะเอากล้องไหนไปไร
สองห้า
หนึ่ง
สอง
สาม สี่
สี่สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
เบิ่งห้าคน
หนึ่งห้า หก ห้า
อ่ะเป่าพ่อเปิดนะโอเคใส่ โอ้โห มีเงินในกระเป๋าด้วย เยอะแยะเลย ใส่นี่ได้ไหมใส่นี่แหละ ใส่นี่ไหมใส่เข้าไปอ่ะใส่เข้าไป นอนนี่อะไรตะกี้นี่ ว้าว Paljon rahaa Käsi ylös ก่อนยกมือขึ้น Käsi ylös โอ้ยเสียเงินไปซื้อยังล่ะ คือโจกเขาโจกเอาแต่มันจะบ่เสียบ่เงินนะ
ห้า
อ่ะขอหน่อย
ห้า หก
เจ็ด
หนึ่ง
แปดเก้า 10ปักหมุดละอย่างเตียวไว้เด้อจ้า
หนึ่งห้า
คัดลอกไว้เลยเด้อจ้า
ห้า.